หนองโคตรแห่งนี้แล้ว ตอนนี้พี่เปิ้ลของเรากำลังสัมภาษณ์ออกทางสื่อนะครับทีวีช่อง 7เป็นน่าจะเป็นถ่ายทอดสดหรือเปล่าครับ อยู่ในสนามครับตอนนี้พี่เปิ้ลกำลังสัมภาษณ์ก็ถือโอกาสนี้ครับแย่ไมค์ของเราพร้อมกันเลยครับ
อะไรกันด้วยครับผม จมูกบี้นะฮะเสียงจมูกเสียง
ทุกคนก็เลยอยากจะฟังเสียงแท้จริงของพี่เปิ้ลนาครพร้อมร่างที่มีเงาตามหลัง อย่างใจจดใจจ่อมายืนรอตั้งแต่เช้าแล้ว และบัดนี้คุณเปิ้ลก็ได้มาถึงแล้วขณะนี้ทีวีช่อง 7กำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับแต่ไมค์เข้าไปก็กลัวว่าเสียงจะดังเกินไปนะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวครับคงได้พบกับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คงจะต้องขี่เรือสักลำหนึ่งนะครับ ไปทักทายกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่รอบๆสนามนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยพี่เปิ้ลนะครับที่ขับเรือยูเบีย นะครับของสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับจนกระทั่ง ไม่มีทั้งเงา <laughs> ไม่มีทั้งร่างเรือแล้ว <laughs> ก็คงวันนี้คงไม่ได้ลงแข่งขันแล้วนะครับเพราะว่าเรือนั้นเสียหายมากนะครับเรียกว่าเป็นศูนย์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คุณเปิ้ลก็มาตามนัดหมายนะครับคือมาขอบคุณนะครับทุกแรงเชียร์แรงใจที่เป็นห่วงคุณเปิ้ลนาครนะครับในฐานะที่ เป็นที่รักของพ่อแม่พี่น้องนะครับคุณเปิ้ลนี่เป็นดาราตลกที่สุภาพนะครับไม่ทะลึ่งตึงตังแล้วก็เป็นที่รักที่ชื่นชอบของบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับรุ่นค่อนข้างจะ ดึกๆหน่อยครับผู้ใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็น้องๆเยาวชนต่างๆนะครับแล้วก็เป็นไอดอลแบบอย่างที่ดีนะครับกับเยาวชนทั้งหลายคุณเปิ้ลนี่ กีฬาของเขานี่จะเป็นหลักจริงๆนะครับเป็นชีวิตของเขาเลยนะครับมีเวลาก็จะให้กับชีวิตประจำวัน ในเรื่องที่เขาชื่นชอบวันนี้ก็ได้มาขับขี่เจ็ตสกีนะครับ มาขับขี่เรือฟอร์มูล่าวันนะครับขออภัยนะครับเจ็ตสกีนั้นซ้อมทุกวันอยู่แล้วเพราะว่าต้องการให้ร่างกายนั้นแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดเวลานะครับ นี่ครับเป็นภาพของวีรบุรุษของสิงห์ครับวิชพันธ์แก้วกุยที่เมื่อเช้าผมบอกนะครับว่านี่ครับนักวิ่ง100 เมตรครับ ทันทีที่พี่เปิ้ลลืมตามองโลกครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งได้ก็เห็นหน้าของวิชพันธ์แก้วกุยนี่แหละครับ สัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยเป็นไงครับเมื่อวานนี้หลังตกน้ำครับ นี่แหละครับเป็นวีรบุรุษของสิงห์จริงๆนะครับที่วิ่งจากหน้าเวทีมา300กว่าเมตรไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วว่ายน้ำไปหาพี่เปิ้ลนาครเป็นคนแรก พี่เปิ้ลนาครนี่ลืมตามองโลกอีกครั้งหนึ่งได้ก็เห็นใบหน้าของวิชุพันธ์แก้วกุยนะครับหรือเจ้าโบ๊ทเราเนี่ยนะครับผมจึงยกให้เป็น Man of the Match ของสนามบึงหนองโคตรแห่งนี้นะครับแล้วก็ เป็น แชมป์สนามด้วยนะครับแล้วก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นวีรบุรุษของสนามเลยนะครับที่เขาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับเขาวิ่งมา300กว่าเมตรแล้วลงน้ำลึกขนาดนั้นแล้วว่ายไปประมาณ 30-40 เมตรนะครับกว่าจะถึง พี่เปิ้ลนะครับเขาถึงเป็นคนแรกโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับนี่คือ หัวใจสิงห์จริงๆครับ ก็ขอชื่นชมครับ แล้วก็พี่เปิ้ลก็คงจะต้องนี่นะครับภาพนี้เป็นข่าวแน่นอนครับสำหรับฮีโร่ของพี่เปิ้ลแน่นอนครับวันนี้ Man of the Match นะครับจะต้องมีของขวัญของรางวัลให้กับวิชุพันธ์แก้วปุยแน่นอนผมได้เตรียมซองเบอร์เลอร์ไว้ให้พี่เปิ้ลเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องห่วงครับพ่อแม่พี่น้องซองเบอร์เลอร์นะครับพี่เปิ้ลต้องมอบของขวัญรางวัลให้ Man of the Match ทุกคนได้ยินครับปรบมือเป็นกำลังใจกับพี่เปิ้ลนาครและน้องวิชุพันธ์แก้วปุยครับ พี่มิกครับซองของเราที่ว่าบรรทุกได้ประมาณ30 ล้านน่ะ เดี๋ยวให้พี่เปิ้ลไปเลยนะครับ ยังไงครับพี่เปิ้ลครับ นี่แหละครับทำให้น้องๆหลายท่านบางท่านนะครับถ้ายังไม่แข็งแกร่งแข็งแรงอยากเป็นวีรบุรุษอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะน้องวิชุพันธ์นี่เขาแข็งแรงมากนะครับเขาออกกำลังตลอดเวลาแล้วเขา อายุยังได้นะครับว่ายน้ำอย่างนั้นอันตรายมากนะครับเพราะข้างบนนี้เราเหนื่อยไปแล้วนะครับแล้วก็วิ่งลงว่ายน้ำบึงหนองโคตรข้างล่างน้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวครับเป็นตะคริวครับถ้าเป็นเรานี่อย่างผมนี่ลงไปคงจะ <laughs> สังสเจตไปแล้วป่านนี้คงจะดังไม่โผล่ลอยทีก็ปลาตอดลูกตาไปแล้วอะไรประมาณนั้นถ้าเป็นผมนะครับ ครับตอนนี้ครับเวลารอคอยของพ่อแม่พี่น้องก็มายืนรออยู่ตรงนี้ครับนี่ครับคือ สิ่งที่ พ่อแม่พี่น้องเป็นห่วงพี่เปิ้ลนะครับ ซะมากเลยนะครับทำให้ เป็นความปลาบปลื้มของพี่เปิ้ลผมอยากให้พี่เปิ้ลพูดมากกว่านะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะครับแล้วก็ ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับที่คุณพุทธาภิรมย์ภักดีนะครับซึ่งไม่ได้ตำหนิติเตียนเลยนะครับที่เรือของท่านมูลค่า 4-5 ล้านบาทนั้นแตกกระจายไปในพริบตาเฉยๆครับแต่กลับเป็นห่วงพี่เปิ้ลอีกว่าคำแรกที่ท่านถามแน่นอนเลยครับว่าเปิ้ลเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรไหมประมาณนี้เลยนะครับท่านเป็นห่วงนักแข่งของท่านมากกว่าเรือของท่านไม่เคยถามตอนนี้ท่านยังไม่รู้นะครับว่าเรือเป็นอะไรไหม <laughs> ทั้งที่ท่านรักเรือเป็นชีวิตจิตใจนะครับเรือท่านต่อเองกับมือนะครับ ท่านต่อเรือเองกับมือทุกลำนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านรักเรือท่านขนาดไหนนะครับนี่แหละครับแล้วก็เรือท่านก็มาตรฐาน UIM ได้ไลเซนส์ต่อกี่ลำก็ได้เพราะว่าความมาตรฐานของเรือของท่านนั้นเหนือมาตรฐานจริงๆนะครับเทียบชั้นกับมาตรฐานได้เลยขนาดความเร็วเมื่อวานนี้ครับ200กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเรือพลิกคว่ำลักษณะอย่างนั้นนะครับโอ้โหมันน่าจะแตกยับคนขับน่าจะต้องได้รับบาดเจ็บแล้วนะครับแต่ นะครับ ไม่ใช่อภินิหารนะครับแต่อันนี้ผมว่าเรือของท่านนั้น ได้มาตรฐานแข็งแกร่งมากกว่านะครับ คาร์บอนเคฟลาร์นั้นมีความ หนาแน่นนะครับแล้วก็เหนียวแน่นมากกว่าเหล็กนะครับหลายเท่าเลยนะครับ รายละเอียดอยู่บริเวณหน้าเวทีนะครับท่านลองศึกษาดูถ้าผมพูดไปเดี๋ยวจะไม่ตรงเดี๋ยวว่าจะเวอร์เป็นวัสดุต้องห้ามนะครับวัสดุที่ทำห้องเรือนี้ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องที่จะเอามาทำเรือได้เรียกว่ามันเป็นเกราะนั่นเองนั่นนะครับ เกราะนะครับ เพราะว่ามันมีความเหนียวมากกว่าเหล็กหลายเท่าเพราะฉะนั้นเป็นวัสดุที่ใช้ทำเกราะ นั่นก็คือวัสดุที่ใช้ในราชการสำคัญครับ